ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะวันนี้เรามาอยู่กันในรายการ KTC Gamer นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมา สอนวิธีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft 1.8.3 นะแบบไม่ใช่ Bukkit นะฮะเป็น Hamachi เฉยๆนะฮะอันดับแรกก็เข้าไปที่อินเทอร์เน็ตของท่านนะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ แหมไอสัตว์มีคำถามด้วยที่ แป๊บหนึ่งนะฮะ <coughs> อ่ะมาละ ชึบ ต่อไปก็ ให้ท่านนะฮะโอ้ยเดี๋ยวปิด YouTube ไปก่อนนะฮะเข้าไปที่Google นะฮะไม่ใช่ www.minecraft.net นะครับโอเค รอครับ โอเคนะฮะอันดับต่อไปเราก็จะมา นี่อ่านอย่างเนี่ยเอาอัดละ ต่อไปนะฮะ เราก็จะมา กดที่ตรงนี้ครับผมดาวน์โหลด it here นะฮะโอเค จากนั้นก็กดที่นี่ครับ Minecraft Server 1.8.3.exe นะฮะ โอเคกดไปนะครับ รอสักครู่นะฮะตอนนี้ก็กำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ โอเคนะฮะเมื่อท่านนะครับทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะฮะ ก็เข้าไปที่ไฟล์ที่ท่านเก็บไว้นะฮะก็ ของผมก็ อยู่ใน ตรงนี้นะครับ หรือท่านจะไป พอโหลดเสร็จนะครับให้เราไปสร้างโฟลเดอร์ไว้ที่ไหนก็ได้นะฮะ กด new folder นะฮะแล้วก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ฮะ 1.8.8.3 นะฮะ โอเคจากนั้นก็ลากไอ้ไฟล์ 1.8.3 นะเข้าไปในโฟลเดอร์เลยนะฮะ แล้วก็ปิดออกไปนะฮะ โปรแกรมต่อไปที่เราจะมีก็คือ โปรแกรมHamachi นะฮะ นี่เป็น ใช้บ่อยเลยนะฮะ Hamachi โอเค พิมพ์ว่า Hamachi นะฮะจากนั้นก็เข้านี่ฮะดาวน์โหลด Hamachi นะฮะ ย้ำนะต้องเป็นแบบไฟล์ Hippo เท่านั้นนะฮะเว็บเนี่ยครับ .file Hippo ดาวน์โหลด Hamachi นะฮะ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะไอ้เขียวๆเนี่ยเห็นไหมกดโหลดไปปุ๊บ เขาบอกว่า your program is downloading ซึ่งผมก็โหลดแล้วนะไม่จำเป็นนะฮะ <coughs> พอโหลดเสร็จ โหลดเสร็จอยู่ไหนวะ เดี๋ยว ผมเอา Hamachi ไปไหนวะ เฮ้ยหรือว่ายังไม่มีวะแป๊บนึงนะ Hamachi เออว่ะ ผมเอาไอ้ตัว Hamachi ไปไหนวะนะครับแป๊บนึงนะ Hamachi โอ้อันนี้ไม่ใช่ Hamachi ไหนวะแป๊บนึงนะครับ ไหนวะไม่น่ามีอ่ะ ช่างมันเลยครับงั้นก็ไปโหลดเลยก็ได้ไปโหลด โอเค แป๊บนึงนะกันรอมันโหลดก่อนนะฮะเดี๋ยวขอลบ Hamachi ตัวเดิมออกไปก่อนHamachi ตัวเดิม อ้าว แล้วสรุปว่า Hamachi มันอยู่ตรงไหนวะ ไม่มี Hamachi นี่ไง เฮ้ยหรือว่าผมเก็บไว้ตรงนี้วะ พิมพ์ชื่อมันถูกของ LOT มี in Hamachi หรือมันไม่มีตั้งแต่แรกวะไม่มีก็ไม่มีฮะเราก็ ลบทิ้งไปเลยนะฮะ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะฮะผม ลบอยู่นะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ชึบไปทีละขั้นตอนนะแล้วก็ไอ้นี่เลยนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับขอรอมันโหลดแป๊บหนึ่ง โอเคผมก็ลบเสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็มาที่ตรงดาวน์โหลด Hamachi นะฮะ เปิดขึ้นมาเลยครับ ดับเบิลคลิกมันขึ้นมานะครับ run รอแป๊บหนึ่งครับกดภาษาอังกฤษนั่นแหละครับไม่มีภาษาไทยนะฮะภาษาอังกฤษ โอเค อันนี้ โอเคครับจากนั้นตรงนี้นะฮะก็คือนี่ มันให้เราเลือกที่เก็บไฟล์นะฮะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนที่เก็บไฟล์ใหม่แล้วกัน ไม่ใช่นะครับแป๊บนึงนะ ID new folder โอเค แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนชื่อเป็นตรงนี้ก็เปลี่ยนชื่อนะฮะผมก็เปลี่ยนเป็น Hamachi ตรงนี้ create shortcut on desktop ก็คือสร้าง shortcut ไว้ตรง desktop นะครับ โอเค shortcut ก็คือไอ้พวกไฟล์ไอคอนพวกนี้แหละนะฮะอยู่บนหน้า desktop นะครับ ก็กด install ไปเลยนะฮะแล้วก็รอสักครู่นะครับ โอเคครับจากนั้นก็กด run Hamachi เลยนะฮะโอเครอแป๊บหนึ่ง โอเคมันกำลังตอนนี้กำลังบูตนะฮะโอเค โอเคอันดับต่อไปก็เข้า Minecraft เลยนะครับ รอแป๊บหนึ่ง โอเค ชึบกด Play Edit Profile นะครับแล้วก็เลือกเป็นเวอร์ชันล่าสุด Save กด Play รอครับรอ ชึบชึดึบชึดึบ เอ้ากำ แป๊บนึงนะมัน อะไรวะ แป๊บนึงนะครับเมื่อกี้นี้ผมลงไป logout นะครับแป๊บนึง โอ้ย ในส่วนของตรงนี้นะฮะจะโหลดนานหน่อยนิดนึงนะก็ต้องรอแล้วกันนะฮะโอเค ถ้าเกิดไม่อยากให้รอนานก็ ไม่รู้นะฮะว่าต้องยังไงก็ต้องรอนะครับก็รอมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละนะฮะ ประมาณนาทีกว่าแล้วแหละ ยังไม่มาเลย ชึบชึบ จะเต็มแล้วจะเต็มแล้ว ไอ้ส่วนตัว Bukkit นี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมีหรือเปล่านะฮะ 1.8.3 แบบ Bukkit นะเพราะว่า ผมก็หาไม่เจอนะ 1.8.1 ของ Bukkit อ่ะมันหาไม่เจอนะมันหายากหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือไม่รู้เว็บหาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวนี้ปิด Hamachi ไปก่อนนะครับ รอ Minecraft เราโหลดเสร็จนะโอเค เสร็จแล้วให้เข้าที่ Multiplayer นะครับกด Add Server ตั้งชื่อเซิร์ฟเวอร์ว่า อะไรก็ได้นะฮะ หรือเปล่าวะ เฮ้ยลืมถูกแล้วตั้งชื่อเซิร์ฟเวอร์ว่าอะไรก็ได้นะกดที่ Minecraft ใส่ IP server address นะฮะกดที่ Hamachi ขึ้นมา คลิกขวา copy IPv4 address นะฮะมาที่ Hamachi เอ้ย Minecraft กด Ctrl V เพื่อวางนะฮะ รอครับนี่ก็กดออกไปก่อน พอเราวางเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ของเราครับกดดับเบิลคลิกขึ้นมาครับกด run ครับ รอแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้จะไม่โชว์หน้าต่างขาวๆขึ้นมานะ โอเคมันก็จะหายไปนะครับจากนั้นก็มาที่ EULA นะฮะกด edit นะครับ ตรงนี้มันเป็น true TRUE กด Ctrl S แล้วก็ Alternate F4 ออกไป หรือกด save แล้วก็กากบาทออกมาแหละนะกด run อีกรอบหนึ่ง รอครับแล้วทีนี้ ไอ้หน้าต่างสีขาวๆก็จะขึ้นมานะฮะนี่ จากนั้นเราก็นั่งรอครับพอนั่งรอเสร็จนะครับเราก็พิมพ์ stop หรือกากบาทออกก็ได้นะฮะ จากนั้นก็มาที่ ไหนวะ หรือว่ายังโหลดไม่เสร็จวะแป๊บนึงนะ รู้สึกว่ามันโหลดไม่ครบ ดู อ๋อที่จริงมันมาตั้งนานแล้วนะฮะ เดี๋ยว stop ไปก่อนนะครับ ที่จริงมัน ขึ้นมาแล้วนะ มันชื่อเนี่ยไอเซิร์ฟเวอร์นี่แหละนะฮะ ลืมมองไม่เจอนะ กด double click ขึ้นมาครับ หรือของใครมันยังไม่มีครับ กดคลิกขวาครับ เป็นหน้าต่างขาวๆนี้นะ ให้ทำการคลิกขวา Open with เปิดด้วย Notepad แล้วก็ online mode หรือกด Ctrl F นะฮะพิมพ์ว่าออนไลน์ครับ O N L I N E นะออนไลน์ เอ้ย ไม่มีนะ ก็ช่างมันเถอะ <coughs> มาที่ online mode online mode นะวะ นี่นะ นี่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  มองไม่เจอ ปรับขึ้นหน่อย ปรับขึ้นหน่อย นี่ online mode นะวะ นี่ครับ จาก true ปรับเป็น false F A L S E save ปิดออกไป run รอ ชึบ refresh เรื่อยๆครับ อ่ะ เข้าได้แล้ว ชึบ เข้าไปดูนะฮะ แหลก โอ้แหลกแหลก ชึบชึบชึบ อ๋อ อ๋อ อยู่ฝั่งนี้ อ๋อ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  โอ้กระตุก กระตุก กระตุก เอ้า มึงสรุปมันเป็นเกาะใช่ไหมเนี่ย <laughs> โคตรเท่เลย ก็มาเกิดกลางเกาะ ดูซิ มีบอก CPU ด้วยนะ โอ้ย โอเค ก็เอาเป็นว่ามันเปิดได้แล้วกันนะฮะ เราทบทวน โอเค สำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะว่า พูดบางครั้งนะ พูดอาจจะไม่ค่อยชัดนะฮะ เพราะว่าเสียงไม่ค่อยมีนะ พูดทีอาจจะติดๆขัดๆหน่อยนะ หรือพูดวกไปวนมาก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะ เสียงไม่ค่อยมีนะครับ นะ ก็ โอเค สำหรับก็น่าจะเปิดได้นะ ถ้าเกิดใครเปิดไม่ได้ก็ ย้อนคลิปกลับไปดูแล้วกันนะ สำหรับนี้ก็บ๊ายบายฮะ